ที่ อิเดมิตสึ เราเริ่มต้นจากการวิเคราะห์เครื่องยนต์อย่างละเอียดถี่ถ้วน น้ำมันเครื่องของเราได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันสำหรับเครื่องยนต์รถญี่ปุ่น เป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษ เราเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมคิดค้นสูตรน้ำมันเครื่องระดับ Nano Tailored ที่เหมาะกับทุกการออกแบบเครื่องยนต์ เรามุ่งมั่นที่จะมอบประสิทธิภาพสูงสุดทุกการเดินทาง ด้วยพลังเทคโนโลยี ห้า ประการ Quintet Guard เพิ่มการปกป้องและเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อย่างต่อเนื่อง ปลดปล่อยความแรงเต็มพลัง ขับขี่อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง สัมผัสถึงความตื่นเต้นเร้าใจในการเดินทาง น้ำมันเครื่องคุณภาพสูงสุดนับตั้งแต่ที่พัฒนามา Idemitsu ไอ เอฟ จี ห้า